キノコトリオまだ残ってた。
ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่าน
これで。
นี่นะคะ วันนี้ข้าพเจ้ากับคงจังนะคะ ไปซื้อเซตอาหารมานะคะ เพื่อที่นำกลับมาปรุงที่บ้านนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเซตนี้นะคะ สามารถทานได้ 2-3 คนนะคะ นี่นะคะ
うん。
นี่นะคะ ใช้เวลาเขาบอกว่าใช้เวลาทำอาหารเนี่ยแค่ 15 นาทีเท่านั้นค่ะ โดยประมาณนะคะ ง่ายๆ เมนูนี้นะคะ ชื่อเมนูโอนาเมะนั่นเดสกาคงจะ
シーフードアビージョ。
ค่ะซีฟู้ด Ahijo นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ingredient ของเขานะคะ นี่ค่ะ ที่ในเซตนี้นะคะ ที่เขามีมาให้นะคะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะこれ
ニンニク。
ニンニクนะคะ ก็คือกระเทียมนะคะこれ
ソース。
ค่ะ ซอสนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าเซมบุ
シーフード。
ไข่เส้งนะคะ
海鮮。はい。
นะคะ ภาษาญี่ปุ่นในห้องไข่เส้งนะคะ ก็จะมีเป็นปลาหมึกนะคะ แล้วก็นะคะ หอย แล้วก็กุ้งนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ olive oil นะคะ นี่ค่ะ ในนี้เขาจะใส่มาให้หมดเลยนะคะ olive oil นะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ นี่นะคะ ผักนะคะ ผักต่างๆนะคะ ในเซตนี้นะคะ ซึ่งจะมีทามาเนกินะคะ ก็คือหัวหอมนะคะ แล้วก็มีเห็ดนะคะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะ พริกหยวกนะคะ ปีมังนะคะ ปีมัง อ๋อ แล้วก็มีนี่ด้วยค่ะ ในแพ็คนะคะ เขาจะมีนี่มาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เห็ดนะคะ เห็ดในตัวนี้ด้วยนะคะ มาให้ด้วย เราก็นำมานะคะ หั่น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 นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ นะคะ จากที่ว่าวิธีการทำเนี่ยนะคะ นะคะ すみません。私はこれ大好きです。もっと
はい。
入ってでもいいですか？
ダメです。味が変わっちゃいます。
อ๋อ
うん。
อยากจะใส่ผักเพิ่มนะคะ คงจะบอกไม่ได้ เดี๋ยวรสชาติเปลี่ยน ต้องเป๊ะเป๊ะค่ะนะคะ อยากจะใส่ผักเพิ่มอะค่ะ คงจังไม่ให้ค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้นะคะ กระเทียมเขามีให้4กลีบนะคะ นะคะอันดับแรกคงจังนะคะ ก็นี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีมาให้นะคะ
バージニアオイルを入れます。はい、です。はい。これをこの中に。
入れます。
何個くらいですか？
全部です。
全部は
うん。
中チェックมา中あのこれ
はいはい。
何ですか？
オリーブオイルですよ。
何グラム？
91グラム。100cc、100ミリリットル入れます。
ค่ะ
ここに書いてあります。はい。
ค่ะนี่นะคะเขาก็มีในซองนะคะเขียนมาให้เลยนะคะว่าเนี่ยค่ะใส่ olive oil นะคะเนี่ยคือนั่นนี่คือซีซีเหรอ
うん。
ค่ะนี่ค่ะอากาศเย็นนะคะ olive oil ก็จะเย็นเพราะอากาศช่วงนี้เย็นนะคะอร่อยนะคะนะคะ
まあもうめちゃめちゃよ。大変。
ใส่ olive oil ไปนะคะพร้อมกับกระเทียมนะคะ
フライパンにオリーブオイル、ニンニクを入れ、弱火で熱します。焦げに注意。
ค่ะก็ไฟปังก็คือนี่ค่ะกระทะนะคะก็ตั้งกระทะนะคะแล้วก็ใส่ olive oil แล้วก็ใส่กระเทียมนะคะคัตโตะอีแล้วนะ
うん、じゃない。
ในตามรูปคงจังก็ทำเป๊ะเป๊ะนะคะก็คือไม่หั่นกระเทียมก็คือไม่หั่นนะคะนะคะไฟปังนี่ olive oil
うん。
olive oil ニンニクを入れอันนี้อะไรอ่ะนี่หง
弱火で、
โอ้ยฮะ
弱火。
弱火อ่ะ弱火で弱火で
熱します。
熱します弱い弱いอ๋อใช้ไฟปานกลางใช้ไฟอ่อนๆนะคะใช้ไฟอ่อนๆนะคะนี่ค่ะก็นี่บังนะคะใช้ไฟอ่อนแล้วก็เรียกนั่นですか
ね、焦げに注意。
โอเคนี่ชื่อ意味ですか
焦がしちゃダメよ。
ฮะ
バーンダメよって。
burn
うん。
อ๋ออย่าทำให้ไหม้นะคะค่ะค่ะแล้วอันดับที่สองนี่คือคาระอะไรนะนี่คือคาระนะนี่
気泡が出る。
ให้
ニンニクから気泡が立ち始めたら、具材（野菜、魚介、タレ）をすべて入れて弱火で10分間加熱します。
อ๋อค่ะ พอผัดกระเทียมเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ค่อยใส่ผักต่างๆนะคะ แล้วก็ใส่อะไรนะ ซีฟู้ดเนี่ย นะคะเซม
うん、そうです。
นะคะ ใส่ทั้งหมดแล้วก็ใส่ซอสนะคะ แล้วก็ ใส่ผักใส่ซอสใส่เห็ดอะไรทุกอย่างนะคะ แล้วก็ผัดผัดผัด เซมุอะไรจุปุงกุไรเนี่ย
そう。
ค่ะ ทั้งหมดนะคะ ใส่ประมาณทั้งหมด10 นาทีค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ นี่ค่ะ วิธีการทำ แล้วก็ อาหารสำเร็จรูปของญี่ปุ่นที่นำมาทำที่บ้านนะคะ ซื้อมาแล้วก็ทำมาทานที่บ้านประมาณ แค่ 15 นาทีเองค่ะ เป็นอาหารฝรั่งนะคะ อาหารฝรั่ง อาหารสไตล์อาหารญี่ปุ่นอาหารของญี่ปุ่นสไตล์ฝรั่งนะคะ นะคะนี่เขาก็ให้โอ้ olive oil นี่เขาบอกอย่าให้ไหม้นะ ใส่ผัก เห็ด ปึ๊บ ซีฟู้ด ไข่เส้น
うん。
ซีฟู้ดนะคะ ไฟปานกลางนะคะ แล้วก็ใส่ซอสนะคะซอสสำเร็จรูปที่เขามีนำมาให้เลยนะคะ ในซอง นะคะ
このソースだけ売ってくれればいいのにね。
อืมどうなにซอสนะอาจิว่าดูกันนะ
わからない。
ของยี่ห้อนี้เราเคยทำเป็น ของเป็นเมนูอื่นนะคะ เป็นอาหารสเปนนะคะอาหารข้าวผัดสเปนนะคะไพเลียนะคะ แต่ว่าพอยี่ห้อนี้เราลองมาทำอันนี้ของเป็นเมนูนี้ครั้งแรกนะคะ เมนูนี้ครั้งแรกนะคะ ก็คือโอ้นี่ไม่เอกนี้มาเซอร์สารมาตัวอีกแล้ว
シーフードアヒージョ。
ค่ะซีฟู้ด Ahijo นะคะซีฟู้ด Ahijo
うん。
นี่เป็นอาหารฝรั่งสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ชื่อซีฟู้ด Ahijo
うん。
นะคะ แพ็คราคาโดยประมาณ1,000 กว่าเยนนะคะ
本当にこれ水出てくるのかな。
水入りますか？
いや、いらないって書いてあるんだけど、本当に水入ん出てくるのかな。
いらない？いらない。うん、いらない。いらない。
こんな水出てくるちゃんと。
後で見る。違う写真だけね。
わからない。うん。
เขาบอกให้水入りません。だから終わったね。明日温めだけ美味しいよ。終わり。
うん。
終わった？
まだです。あと、7、8分ぐらいはやりますね。
まだね。อันนี้นะคะตามรูปเขาก็บอกว่าให้ทานกับขนมปังนะคะอาชิตะปังโต๊ะแล้วก็อันนี้แซลมอนซุปสลัดね
うん。はい。うん。
食べてอ้อพิซซ่าอะไรมา
あります。はい。
นะคะเดี๋ยวมื้อเช้านี้นะคะข้าพเจ้าก็จะทานตัวนี้นะคะ กับเดี๋ยวเราจะทานกับตัวนี้แล้วก็เราก็มีขนมปัง นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็เอาพิซซ่ามาอุ่นทาน ก็เป็นมื้อเช้าของเรานะคะ นะคะ เดี๋ยวจะ เอา เดี๋ยวชุดเป็นมันจะเป็นอะไรเดี๋ยวให้ดู ชื่อนี่เมนูตัวนี้นะคะนี่เดี๋ยวจะเอา แป๊บหนึ่งนะคะ เมนูนี้นะคะ พิซซ่า ก็คือ ที่ plan ไว้นะคะว่าวันนี้ทำนะคะตอนดึกนะคะแล้วก็มื้อเช้าเนี่ย ก็เลยคาดว่าจะทานตัวนี้ นะคะเป็นมื้อเช้าทำเอาไว้ นี่ในเซตอาหารกับรูปนะคะ มื้อเช้าของเราที่ทำเตรียมเอาไว้ ซีฟู้ด Ahijo นะคะ
Ahijo。うん。
แล้วก็มื้อเช้าของเราเนี่ยค่ะก็จะทานตัวนี้แล้วก็นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะทานนี่ค่ะเอาพิซซ่ามาอุ่น นี่นะคะพิซซ่านะคะ เอามาอุ่น นะคะ แล้วก็มีขนมปังนะคะขนมปังต่างหากนะคะ ช่วงชั่วโมงเร่งด่วนนะคะนี่พิซซ่าเราก็นำมาอุ่นแล้วก็ถ้าจะทานซุปนะคะรู้สึกจะมีแซลมอนซุปโนโกะนะแซลมอนซุปเหรอ แซลมอนซุปอ่ะก็เลย นี่นะคะมื้อเช้านี่คือ plan ไว้ตัวนี้นะคะ เติมน้ำร้อนเป็นอันจบค่ะแซลมอนซุป
うん、これ高かったね。
นี่ นะคะ แล้วก็สลัดอะไรมา
うん。
เดี๋ยวก็ถ้ามีสลัดเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมนะคะผลไม้ก็มีนะคะ ก็เสร็จเป็นอันเรียบร้อยมื้อเช้าชั่วโมงเร่งด่วนนะคะ คือมื้อเช้าที่เตรียมตัวแต่ตอนนี้ก็ตัวนี้จะไม่เสียเวลาอาจจะ15 นาทีดังนั้นก็ผักเตรียมก่อนเมื่อตอนคืนนะคะ เวลาเช้าจะได้รีบ อุ่นแล้วก็รีบนะคะ จะได้รีบทานรีบไปทำงานมื้อเช้า กลิ่นหอมใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะแอบชิมหน่อยว่าอาจิว่าด้วยว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ
まだわからないよ。
あとでอาจิเทสね
うん。あと5分待ってね、5分ぐらいは。
คุณจำบอกอีกประมาณ5 นาที
うん。
นะคะเพราะこれは足りませんね。後で私準備サラダね。明日จะได้
うん、ありますよ。
ฮะサラダนะ
じゃあ、いらない。うん。
足りませんかมาพิซซ่านะแล้วก็เนี่ย ฟีลิ่งอ่ะ
じゃあ、だから2つ食べる。マルゲリータと、あれなんとか。
これ私1個だけ
うん。
1個
じゃあ、どれが食べたいの？
これどんなどんな味
わからない。
これどんな味
これは、マルゲリータはちょっとお肉と、
อันนี้อะไร これ何
え
味が何เนี่ยอันนี้อะไรこれどんなねテスト
トマト、ホワイトソース、
white sauce แล้วเนี่ย
うん、トマトソース。
tomato sauce
一個ずつ食べなさい。
อันนี้半額でもいいですか
うん。
white sauce 半額
マルゲリータ半額
これこれ半額いっぱいが太いค่ะ
半分半額じゃない、半分ね。
半分
うん。
半分ครึ่งหนึ่ง半分ใช่ white sauce 半分これ半分だけパンがあります牛乳がありますนมก็มีนะคะนมสดนะคะ
うん。うん。
มื้อเช้า แล้วก็ ผลไม้ สำเร็จรูปก็มาแล้วแล้วก็果物がありますよ
うん。
早く食べて終わり
マッシュルームができたら終わりです。
ก็ประมาณนี้นะคะ คงจำบอกว่า เหมือนกับเห็ดอ่ะเห็ดเขาจะสุกแล้วนะคะเห็ดสุกแล้วโอเคแล้วมั้งก็ได้อยู่กันนะ
うん、マッシュルームまだだと思うよ。
อาจิเจ เพราะอาชิตะอาตาตาเมะโมโตอิไก
うん。じゃあ、
อีริโอนะ
試してください。はい、どうぞ。
ฮะ スプーン小さいอาจิเทสどうかなอาจิ
どうぞ。
มัชรูมเนี่ยกินますか
うん、いいんじゃな
สุกี้ですเดี๋ยวชิมแล้วกันนะคะ
い？でかいマッシュルームまだだと思うけど。
เหรอ
でかいのまだ。
ไม่เอาชิไส้เล็กๆจะชิมรสชาตินะคะ
うん。
ว่าเป็นยังไงนะคะ โอ้ย เหมือนผัดนั่นน่ะ ผัดแบบ
これパンでつけて食べるんだって。
ผัดแบบ
ペチペチペチって。
ผัดแบบอะไรอ่ะ แบบ ผัดอะไรแบบของคนไทยอ่ะผัดเร็วๆอะค่ะผัดผักเหมือนของคนไทยอ่ะ ไทยเรียวลิไทยจุโกกุเรียวลิ
まあそ
เหมือนกับรสชาติเหมือนกับว่า
う。うん。
เขาเรียกนะผัด
はい、終了です。
เวลาที่เวลาไปทานแบบร้านอาหารแบบไทยจีนอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะรสชาติจะประมาณนั้นนะคะ ซอสของเขาก็จะประมาณเนี้ยอร่อยค่ะแบบ อร่อยแบบประมาณเหมือนกับ ผัดผักใส่เห็ดรวมอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยรสชาติจะประมาณเนี้ยค่ะ โอเคได้แล้วก็มื้อเช้านะคะ ค่ะก็ขอตัวกันนะคะสวัสดีค่ะ